ปลาอย่างไรปลาตองบ่ ปลาพี่น้องเอ้ยปลาตองกู ไป โอ้ปลานิ่นจักโลนั่น เอา ใช่ป่ะ โอ้ปลาเพียกันตัวนี้ตัวแดงจะวายเลย โอ้ โอ้ โอ้ดิปลานิ่นใหญ่หมดไปเอาเร็ว อ๋อนี่ไล่ปลาเพียเอาไล่ไล่เอาเอา เอา โอ้ดีกับปลาเพียใหญ่ อู้คักคักคัก ใช่แล้ว โอ้ โดดขึ้นมา เอาเลยเอาเลยตักเอาเลยเอาสวิงสอนใส่เลย สวิงสอนใส่เลย สวิงสอนใส่เลย โอ้โห โอ้โห ของแท้เลยของแท้ไปเอาขึ้นไป นี่แหละ ของของแท้เลย ปล่อยมันไปเลยปล่อยมันกัน อู้มาแล้ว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 โอ้ย บรรยากาศบ้านนอกบ้านหน้าพี่น้อง ทงไห้ทงหน้านาแรงบรรยากาศก็คือเห็นนี่แหละ แห้งไปเบิด แต่ว่า ยามนี่ได้พี่น้อง ยามออกทงไห้ทงหน้าหาแย่ไข่มดแดง สูบสา กินปลา ครับ ตอนนี้กำลังสูบน้ำสูบสาอยู่ ไป มาเบิ่ง บรรยากาศ บ้านๆแบบ ตามวิถีชนบทบ้านนอกเข้านะครับ พูด สูบแล้วก็กั้นไว้ได้นี่ เอาดังเอาดังผ่าผ่าดังเขียว ซุปใส่ทอ เพราะว่าสูบ เพราะว่าสูบน้ำนี่สูบสานะครับสูบสาลงมาใส่หน้าให้นี่ จากดินแห้งๆนะ แต่เบื้องหญ้าสิขึ้นเขียว เพราะว่าสูบนี่เทื่อปลามันออกมานำท่อน้ำนะแต่มันลงมากครับเพราะได้ เขาดักเอา ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ พ่อพ่อกระเบาหลักลงโขงนะครับมื้อนี้ พาชม วิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮานะครับ ตามทงไห้ทงหน้า ไหลลงเป็นทางเลย โอ้ในหญ้านี่จะว่าเป็นยังเบี้ยหญ้ามันขึ้น ที่ไหนมันนี่ถึงน้ำเธอเบิ่งมันสิแตกเขียวขึ้นนะพี่น้อง แล้วนี่ก็สูบน้ำจากสระสูบเอาปลายามนี่ พอปลาลงมาปล่อยเลี้ยงไว้กัน หลายปีแล้วล่ะ ยามนี้เขาก็สูบขึ้นมา มาสูบกันกิน โอ้ ทีมงานสูบสระจะเป็นยังไงล่ะ สูบน้ำสูบสาสาน้องมักใหญ่เลยพี่น้อง สูบสูบลงใส่ให้หน้ายามนี่ เฮ้อโอ้มึงน้ำไหล สูบทึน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 เยอะ โอ้สูบปล่อยลงในคลองนี้เลย ครับ วิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮานะครับ พอยามนี่นี่ปลาจริงๆแล้วหันคือเพิ่น อ่า สูบขึ้นมานะครับเพราะว่าปลาเลี้ยงไว้มันมันหลายปีแล้วมันเอาบ่ได้นะครับ แต่ต้องสูบขึ้นมา เพื่อเอามากินนะครับ ปีต่อไปเขาก็เอาลงเลี้ยงใหม่ลงปล่อยใหม่นะครับ สวนกล้วยเพิ่น ก็ปลูกกล้วยริมสระ ครับ นั่งถากันไปแถว อย่าเพิ่งกวนน้ำมันเด้อ มันสิลงห้องห้องเข้ายางเด้ บ่ต้องไปลงกวนมัน สูบกระปล่อยลงพี่ละเอาลงไว้ให้หน้าไปแล้วพี่น้อง เอาเพิ่นจะจังไดเพิ่นได้ปลาแล้วบางทีเพิ่นก็สิสูบขึ้นมา เพิ่นสิว่าส่วนมากสิเอาปลาว่าปลาซุ่มใหญ่ๆนะ ก็สิเอาขึ้นมานะครับ น้ำกว้างคักเลย กล้วยนี่ก็งามเด้อกล้วยนี่เด้อ พ่วมแตกหยอดแตกเครือ นี่แหละเพิ่นเฮ็ดเกษตรพอเพียงเกษตรผสมผสาน นะครับ วิถีชีวิตแบบบ้านเฮาก็ดีอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง อยู่ตามทงไฮ่ทงนาเนี่ยสิ เขาปลูกผักปลูกพืชปลูกไว้กิน นี่เบิดแหละนี่ไม้ไผ่เอิ้นไผ่แรงเลยนี่ แล้วรดน้ำเอาบัดยามมันก็ออกนอยามนี่ ครับ โอ้แต่ซอสันนี่มันสิเร็วเนาะ แต่ซอยาวมันสิมันสิ น้ำมันเผื่อมันสิระบายออกทัน สูบแต่ว่านี่พี่น้องสูบมือที่สองเลยนี่ น้ำพึ่งที่ไกลๆที่บกกันละ นี่ก็จะเป็นสวนกล้วย ก็จะปลูกกล้วยเป็นเป็นกอเป็นหลุมเป็นหลุมนะครับ ในขั้นสาเพราะว่าเขาจกดินขึ้นมา ครับตั้งแต่ปลูกกล้วย ปลูกกล้วยนี่ดีพี่น้องมันแบบว่า ถึงได้กินถึงได้ขายนะครับ เพราะว่ายังเพราะว่ากล้วยนี่มันมันขายง่าย อ่า หวีหนึ่งเดียวนี่ก็หลายเลยเด้ หวีหนึ่งก็ยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทเห็นมันขายกันนะครับ เครือหนึ่งก็ได้เครือหนึ่งหาหกเจ็ดหวีหรือสิบหวีนี่ก็เครือหนึ่งก็สองสามร้อยนะ อาชีพเกษตรนี่ถ้าแม่นว่าเฮามี อ่าครบจังซี่ ก็พอได้อยู่ได้กินได้ขายพร้อม ใส่ดำรงชีวิตเฮาได้นะครับเลี้ยงครอบครัวได้ อะถ้ารุ่นเบื้องปลาพุ่นละ แต่ว่าเบื้องแล้วเริ่มยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มแล้วปลาซิวก็หลายเด้นี่ ตอนนี้ก็เริ่ม แต่ว่าแต่ว่าปลายังยังทันได้งมนะพี่น้องแต่ว่าดังไฟไว้ถาก่อไฟไว้ถา นะครับ สำหรับเซียน เซียนแห เซียนแหมางมปลาเมื่อนี้ เซียนแหเป็นน้ำโขงนะครับ จะมาเป็นเซียนแหแห่ง หนองสา ว่าสิ หมานสำใดว่า ปกติเพิ่นว่าตึกในน้ำโขงนี่ว่ามันพอแล้วอยู่เด้ แต่ว่ามาหนองสาเนี่ยต้องใช้วิธีสูบเอา <laughs> แบบนี้แหละครับ ตามมันนอกของหน้าเฮ้าเนาะ หอนย่ามนี่แล้วเดือน สามเดือนสี่ไป หายน้องกันแล้วตุ่มโฮมกันแล้วบาทนี่ ตุ่มโฮมกันแล้วก็ส่วนกันแล้วว่าสูบน้องกินปลาเพิ่นว่าเออสูบสาสูบน้องเพิ่นว่า กินปลาเพิ่นว่า กินข้าน้องนี่แหงสุดยอดละกินข้าน้องสานี่ ตอนนี้ก็นั่งไฟไว้ มีเบิดเลยตัวเสบียงเกลือดิ เกลือก็มีแล้วแมันบ่
ยังยังเออมีแล้ว
เออ โอ้สูบลงไว้ให้นี่ เสียจังไหนจิตสมมุติว่า สมมุติว่านี่นี่จิตจิต น้ำนี่บ่เสียดายบ่บาดนะหรือสิบานบานนั้นเฮาจังสูบขึ้นมาไว้น้ำแน่แม่นบ่
บุรีปล่อยเลย
ฮะ
ปล่อยเลยแล้วน้องเขาก็เต็มเลย
โอ้สูบไปพักไว้นั่นแล้วแม่นบ่ โอ้โอ้เสียดายน้ำเนาะพี่น้องผู้ วังถีบอยู่ลุมพอ
โอ้คนน่ะ
เพิ่นก็สูบไปน้องคาง อ่าสวนกล้วยนั่นเพิ่นสูบขึ้นไปพักไว้ บาดบาดเพิ่นสูบเอาปลาแล้วปุ๊บเพิ่นก็จะปล่อยน้ำตัวนั้นลงมาขึ้นไว้ นะครับบ่แม่นว่าสิเอาเบิดกูโตดอกปลาเพราะว่า สูบซ้ำเอาได้นะเพราะว่าเพิ่นสิเอาปลาพวกรุ่นใหญ่ๆเป็นหลักนะครับ ก็เฮ็ดกันจังซี่แหละส่วนมาก นะครับ ถ้าน้องน้อยๆก็ตึกแหเอาถ้าน้องใหญ่ๆคือจังซี่ก็ต้องสูบแล้วมันจังสิได้มันจังสิตึกแหได้เพราะว่า น้องใหญ่หลายเฮาก็วานเอาบ่ได้ปลาก็ได้ ฮะไฟก็ลุกเต็มที่แล้วพี่น้อง พร้อมที่จะเอาปลามาจีแล้วบ้านี้ อ้าว ซิวนี่ที่สุดยอดเลยปลาซิวนี่ สุดยอดปลาซิวเลยเนาะ เฮ็ดจังได๋สิได้ปลาซิวก่อนเอาปลาซิวก่อนน่ะนะ น้ำลงบกลงเรื่อยแล้ว นางย่ำมีเอียนบ่ขึ้นว่า เอียนวิตามีลายเด้นี่ เนาะ หายน้ำบกคักๆก่อน จังงมมัน โอ้ ทั้งผุดกับกวางถีบอยู่ ลงเลาะก่อน ว่ามันพื้นมันบ่เลิกตัวนี่ ดินมันบ่ค่อยลมตัวนี่ ดินบ่ค่อยลม เอาด่างมาหาสอนเอากุ้ง ใส่ กุ้งกุ้งบ่ โอ้ อะไรยังวะ โอ้ โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มาทางไหนล่ะ โอ้ แดนใส่ขี้ต้มเลยบาดนี่ มันดินมันบ่เลือกแห้งดอก มันบ่ลมแห้งปานใด งมได้อยู่ เพราะว่ามันลงหอดพื้นหินแหละ โอ้ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนล่ะ รีบลงเลย รีบลงเลย ปลาคอใหญ่ก็เริ่มฟูขึ้นมาเลยเด้อ <laughs> สุดยอดสุดยอดสุดยอด ปล่อยมันไปเลยปล่อยมันกัน อู้มาแล้ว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 โอ้ย เฮ้ยโอ้ยเอาเลย โอ้โห
เอาเนี่ยตักกันนะ
เออปล่อยก่อนปล่อยก่อนรถปล่อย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  เออจังเอามัน เอาเอาให้น้ำต่ำๆกว่านี้จังเอามัน ได้แล้ว โอ้ โดดขึ้นมา เอาเลยเอาเลยตักเอาเลยเอาสวิงสอนใส่เลย สวิงสอนใส่เลย สวิงสอนใส่เลย โอ้โห โอ้โห ของแท้เลยของแท้ไปเอาขึ้นไป นี่แหละ ของของแท้เลย เออ โอ้แดดกระแดดพี่น้องเอ้ย ยังปลายังอีกทางนั้น ตัวสำคัญปลาตองแหละสิได้มันสำไหน พยายามเอาให้เบิดปลาตอง ปลาตองหลายปลานี่กุ้งกับซิวยังยังยังหลายเนาะ อ่า ฮะ น้ำคอนเข้าคอนเข้าแล้ว เริ่มเห็นโผล่ขึ้นหลายแล้ว เปิ้นมีตัวเดียวนี่ว่าเปิ้นนี่ สองตัวเท่านั้นบ่นอกนั้นมีแต่ปลาตองเนาะ เออ ปลาตองอะไรดอกปลาตอง อืม ตัวนี้ก็ปลาตอง จะได้สิได้ปลาซิวนี่นะ นางแยงสอนปลาซิวนี่นะตักสอนขึ้นสอนขึ้นเพราะได้ก่อยนะ โยนมาวางเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอากุ้งก่อนเออกุ้งก่อน เดี๋ยว จะได้ ปลากระไรพอปลา เดี๋ยวยุบเอากุ้งก่อน โอ้ยนี่น้อยน้อยตัวนึงอยู่ในบวกเนี่ย
ปลานิน
ยังปลาอย่างนี่
ปลานินปลานิน
ปลาดินหรือปลาเข็ง ปลาเข็งใหญ่เลยนี่
ปลานินใหญ่
โอ้ปลาเข็งใหญ่ โอ้ ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง ว้าย
โอ้บ่ใหญ่ขนาดปลานินตัวนี้
ไป เอาแม่ปลาตองฮะ ดูเอาพญาไหม ปลาตองใหญ่เออ เอา ปลาไหลขึ้นเรื่อยเลย เสือกยังไง ปลายังไงปลาตองบ่ อืม ปลาพี่น้องเอ้ยปลาตองบ่ ไป
น้อยปลานินใหญ่น้อย ปลานินใหญ่แม่นบ่
โอ้ปลานิ่นจักโลนั่น ยุบเอากุ้งเด้อเอาก็คู่นี่เก็บเอากุ้ง กุ้งกระไรพอกุ้ง อยากได้แต่กุ้งและขักนี่ อืม ยุบเอากุ้งก่อน เก็บเอากุ้ง ไป ผมมีแนวตักเอาบ่ได้ดอก
เอาอยู่ละ โอ้ปะเปีย
ว่าพี่อะบ่ เอาเอาเอา
นี่หูจะเขาน้ำก็ได้ เบิ่งลูก ก็ตอกใส่ปลา นี่เห็นแต่หางมันน่ะตัวใหญ่ โอ้ยปลานิ่นใหญ่
เอา ใช่บ่ โอ้ปลาเพียกันสิตัวแดงจะวายเลย โอ้ โอ้ โอ้ดิปลานิ่ใหญ่หมดไปเอาเร็ว อ๋อนี่ไล่ปลาเพียเอาไล่ไล่เอาเอา เอา โอ้นี่ก็ปลาเพียใหญ่ อู้คักคักคัก โอ้ย เพื่อน นี่บ่ทันได้เบิดอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยตัวนี้แหละกุ้งกับซิวนี่เป็นตัวอ่อนสอนแห้งที่สุด ตีเสือเอาได้นี่ หางมเอา โอ้นี่กุ้ง โคตรโคตรโคตร เดี๋ยวสิก่อยดีๆ สิไปล้างน้ำดีๆแล้วก็สิก่อยเสือกับปลาซิวแล้วบาดนี้ ปลาบางที เอาค้างเสียองไว้นี่ ลองไง โอ้ย เออมีแต่รุ่น คักอยู่ดอก ปลาเอิญก็อยู่นี่เบิดแม่นบ่
แม่นปลูกปลาใหญ่ลงนี่เบิด
เออเออกระยามันจะไปคนมันมันที่ดินมันที่ดิน
ปลาเพีย
ใช่ปะเพีย โหมีเบิดพี่น้องเลย มีแต่งามๆเลยอะ ค้างใส่องค์ไว้ก่อน โอ้แผนกงมยังงมอยู่ เป็นได้ปีงเฮา ลองดู มาเบิ่งแผนกปีงเฮาแผนกเผาจี โอ้ ทางนี้แหละของแสบ พูด เป็นทั้งสองจ้ะมีเบิดปลาคอ คอปลา เฮ้ย โอ้ย จังจะกินจังกินพี่น้องเลย จีก็มองจังซี่แล้วมันจะเข้ากัน อิหยังนี่ <laughs> อ๋ออย่ามาให้เกือก <laughs> แผนกงมเด้อพี่น้องเอ้ยตะกี้ต้ม <laughs> อ๋อ อืม ฮะเดี๋ยวจัง ถ้าเมื่อจังหน่อยปองเอาดางแยงตัวนั้น เทตัวนี้ใส่ เทซุ่มกุ้งซุ่มซิวเฮาใส่ดางแยงแล้วก็ไปล้างในอันน้ำใสตัวนั้น เฮาจะมาคนเดี๋ยวจะปรุงก่อยเออตัวนี้ก่อยซิวกับกุ้ง สุดเท่านั้นเลยเนาะ ฮะ เสมอกันจังหน่อย
คนจังหน่อย